ว้า หมุนไปหมุนมาก็เมนูหอยอีกแล้วนะคะ พอดีนึกอยากกินเนาะเราไม่รู้จะกินอะไรดี เมนูหอยเท่านั้นที่จะเยียวยาเราได้เนี่ยค่ะ เมนูยำหอยนางรมอ้าวหกเฉยเลย <laughs> ทุลักทุเลเหลือเกินวันๆโอ้ยเดี๋ยวนะคะ สงสัยจะหนุนสูงไปนะ ไอ้คันไม่หนุนสูงก็กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็น โอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอก นี่เดี๋ยวนะ อุ้ยคนต้องคนขออนุญาตคนเบาๆนะ หัวเขาล้นไม่ใช่อะไรหรอก หอยนางรมยั่วๆฉ่ำๆตัวก็ ใหญ่ใหญ่สุดของแถวนี้แล้วล่ะ <laughs> ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วเนาะเรื่องของเรื่อง <laughs> ถ้าใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้ก็อยากจะใหญ่อยู่หรอกนะ แต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่น้องเขาก็ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะวิเห็นไหมเนาะ น้ำยำสามรสเราคือแบบเด็ดมาก จะให้ดูยังไงดีเนาะว่ามัน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ยั่วๆฉ่ำๆไปค่ะ กัดเข้าไปแตกปุ๊บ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  อารมณ์เหมือนกินเห็ดเผาะนะ แต่เป็นหอยนางรม หกเฉย ขออนุญาตเก็บใจ <laughs> อารมณ์แบบเราอยากใส่แบบ พริกเผาเพิ่มเราก็จัดไปค่ะ เราซื้อมาถุงใหญ่เนาะกินเยอะขนาดไหนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปซื้อแบบเขายำมาเป็นชุดๆนี่เขาจะให้มาชุดเดียวเขาหวง <laughs> คือดี
ผู้ชาย ผู้ชาย คน เขาบอกพาไปร้านเจ๊เป่า
เห็นไหมเอ่ย
ผู้ชายคนนึงอายุมากๆอ่ะให้พาไปร้านเจ๊เป่าบอกเขาจะรออยู่ที่นี่
อืม
อายุมากแล้ว อายุมากแล้ว
อยากจะบอกว่า ขออนุญาตเด็ดใบนี้รอเลย เขากินด้วยกันคือแบบว่าดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินกับหอยนางรม ผ้าคีริ้ว หรือ หอยแครงเข้ากันเข้ากันใบโหระพา ตอนแรกเรานึกว่าจะมาด้วยกันไม่ได้เนาะไปด้วยกันเฉยเลยอะ
ไปแต่ว่าบังเอิญคิดว่า
ดี อาจจะเสียงดังอะไรหน่อยนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ปิดประตูร้าน ก็จะเสียงดังนิดนึงเนาะ รบกวนเพื่อนๆหน่อยนะ ให้ดูอารมณ์หอยยั่ว ว้าว เห็นไหมเนาะ อร่อย ถูกใจโคตรๆ หอยนางรมเขาคือดีอ่ะ คือเรา อยู่ที่กรุงเทพเนาะ แล้วแบบเราไม่ได้ติดกับ ทะเลอ่ะ แต่หอยนางรมแบบได้สดขนาดนี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วนะ แตกป๊อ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 ก กัดไป อารมณ์คล้ายๆกินเห็ดเผาะเนาะที่กัดแล้วแตกป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> เอามาอ้างให้เพื่อนๆอยากกินด้วยเนาะ หอยนางรม3กระปุกเลย ยกผักมาทั้งสวนน่ะ กินผักคุ้ม ยั่วๆฉ่ำๆไปอีกคำค่ะ พอดี ยังไงก็ ขอตัวไปกินต่อนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยที่เมนูยำหอยนางรม แซ่บๆค่ะ บ๊ายบาย